สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ เหมียวเมาท์ Podcast Better Me รายการที่เราจะมานั่งคุยกันเรื่องการพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นทีละนิดทุกวันครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆ คุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่า คนจำนวนมากกำลังสงสัย และบางคนอาจจะกังวลอยู่ในใจด้วยซ้ำว่า เงินเก็บน้อย ลงทุนอะไรได้บ้าง เพราะเวลาเราพูดถึงการลงทุน ภาพในหัวของหลายคนคือ ต้องมีเงินเยอะ ต้องมีเป็นก้อนสักหมื่นสองหมื่นหรือหลักแสนขึ้นไปถึงจะเริ่มได้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ ผมอยากเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องเล็กๆ ที่ผมเคยเจอมากับตัวเอง ตอนเพิ่งทำงานใหม่ๆ เงินเดือนยังไม่ถึง สองหมื่นด้วยซ้ำครับ ทุกสิ้นเดือนแทบไม่เหลือเก็บ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะเอารสอะไรให้กินได้หลายวันไม่เบื่อ <laughs> ผมจำได้เลยว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง เงินเก็บในบัญชีผมมีอยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งถ้าเอาตามจริงก็แทบจะไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายยามฉุกเฉินด้วยซ้ำ แต่วันนั้นผมบังเอิญไปเห็นโฆษณาของธนาคารที่บอกว่า ลงทุนกองทุนรวมเริ่มต้นแค่ ห้าร้อย บาท ตอนนั้นในใจผมคิดเลยว่า อ้าว แค่ ห้าร้อย บาทเองเหรอ ก็เลยลองกดสมัครดูแบบไม่คิดอะไรมาก ตั้งใจว่าจะลองดูสักเดือนสองเดือน ถ้ามันหายไปก็ถือว่าเป็นค่าเรียนรู้ ผ่านมา ห้า ปี ผมค้นพบเลยว่า สิ่งที่ทำให้เงินก้อนเล็กๆ โตขึ้น ไม่ใช่จำนวนเงินตั้งต้น แต่คือการเริ่มและการต่อเนื่องครับ หลายคนที่กำลังฟังอยู่อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันว่า โอ้ย เก็บได้เดือนละพันเอง ลงทุนไปก็ไม่เห็นจะได้อะไร หรือบางคนบอกว่า เก็บไม่ถึงพันเลย แล้วจะลงทุนยังไง ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากเน้นที่สุดในตอนนี้ว่า ความเข้าใจผิดอันดับหนึ่งของคนเงินเก็บน้อย คือ คิดว่าต้องรอให้มีเงินเยอะก่อนถึงจะเริ่มลงทุนได้ แต่ในความเป็นจริง ถ้าเราเริ่มจากน้อยๆวันนี้ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อีก ห้า ปี สิบ ปี เงินก้อนเล็กๆนี่แหละ จะกลายเป็นสิ่งที่เราแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับทำไม เงินเก็บน้อยถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วคนที่เริ่มด้วยเงินเก็บน้อย มักจะมีข้อได้เปรียบที่คนเงินก้อนใหญ่อาจไม่มี ความเสี่ยงที่จำกัด เพราะเราเริ่มจากเล็กๆ ต่อให้ผิดพลาด เงินที่เสียไปก็ไม่ถึงขั้นทำให้ชีวิตพัง ซึ่งมันคือการเรียนรู้ด้วยต้นทุนต่ำมากๆ ฝึกวินัยได้ตั้งแต่ต้น คนที่เริ่มจากเงินน้อย จะถูกบังคับโดยธรรมชาติให้ฝึกเก็บ ฝึกจัดสรร ฝึกควบคุมความอยาก และทักษะพวกนี้แหละครับ ที่ต่อให้วันหนึ่งคุณมีเงินล้าน คุณก็ยังใช้มันได้หลายเท่า โอกาสในการลองผิดลองถูก เงินน้อยก็เหมือนสนามทดลองเล็กๆ เราจะได้ลองเครื่องมือทางการเงินหลายแบบ พอถึงวันที่เงินเราเยอะขึ้นจริง ๆ เราจะรู้แล้วว่า อันไหน work อันไหนไม่ work เพื่อนๆครับ ตอนนี้อยากให้ลองมองตัวเองใหม่ ถ้าคุณมีเงินเก็บน้อย อย่ามองว่านั่นคือจุดอ่อน แต่ให้มองว่ามันคือโอกาสในการฝึก และการเริ่มต้นที่จะทำให้คุณมีภูมิคุ้มกัน มากกว่าคนที่มีเงินเยอะตั้งแต่แรก เหมือนที่นักวิ่งมาราธอนทุกคนรู้ว่า ระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร ไม่ได้เริ่มจากการก้าวครั้งเดียว แต่มันเริ่มจากการยกเท้าก้าวแรกออกจากเส้นสตาร์ท วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อเริ่มลงทุนครับ คุณแค่ต้องก้าวออกจากเส้นสตาร์ทด้วยเงินที่มีอยู่ตอนนี้ครับ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่า เงินเก็บน้อยไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คราวนี้เรามาลงรายละเอียดกันว่า แล้วจริงๆแล้ว ถ้ามีเงินเก็บน้อยๆเนี่ย เราจะเอาไปลงทุนอะไรได้บ้าง ผมอยากแบ่งให้เพื่อนๆง่ายๆ เป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ คือ ลงทุนในความรู้ ลงทุนในสุขภาพ ลงทุนทางการเงิน และลงทุนในทักษะหารายได้เสริม หนึ่ง การลงทุนในความรู้ เริ่มต้นหลักร้อย แต่ผลตอบแทนตลอดชีวิต หลายคนมักข้ามตรงนี้ไป คิดว่าการลงทุนต้องหมายถึงการซื้อหุ้น กองทุนหรือทองคำ แต่ความจริงแล้วการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคนเงินเก็บน้อยคือ ลงทุนในสมองของเราเองครับ หนังสือเล่มละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท คอร์สออนไลน์ราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท หรือแม้กระทั่งการฟังพอดแคสต์ฟรี ๆ แบบนี้ แท้จริงแล้วมันคือการลงทุนครับ เพราะความรู้ที่คุณได้มาจะทำให้คุณตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้น และมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่า มีงานวิจัยของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลก ที่เขาพูดเสมอว่า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง เพราะไม่มีใครสามารถขโมยความรู้จากคุณได้ สอง. การลงทุนในสุขภาพ ต้นทุนต่ำ แต่ป้องกันการเสียหายมหาศาล ลองคิดง่ายๆครับ ถ้าคุณมีเงินเก็บ หนึ่งหมื่น บาท แล้ววันหนึ่งคุณป่วยเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายอาจพุ่งไป หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในครั้งเดียว เงินเก็บที่คุณสร้างมาอาจหายวับไปกับตา เพราะฉะนั้นการลงทุนในสุขภาพ เช่น การวิ่งทุกเช้า ยี่สิบ นาที ซื้อรองเท้าวิ่งดีๆ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือแม้แต่การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ล้วนเป็นการลงทุนทั้งนั้น เงินเก็บน้อยไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ที่น่าเสียดายคือ เรามีเงินเก็บแต่กลับไม่ลงทุนในสุขภาพ สุดท้ายก็ต้องใช้เงินก้อนเล็กๆ นั้นรักษาตัวเอง แทนที่จะเอาไปงอกเงย สาม. การลงทุนทางการเงิน เริ่มต้นจากหลักสิบหลักร้อยได้ อันนี้น่าจะหลายคนรอฟังที่สุดแล้วเพราะว่ามันคือการเอาเงินไปทำงานแทนเรา แม้ว่าเราจะมีเงินไม่มาก กองทุนรวมแบบ ดี ซี เอ เริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาท หลายธนาคารให้เริ่มต้นลงทุนกองทุนได้แค่ ห้าร้อย บาทต่อเดือน วิธีคือกำหนดโอนเงินอัตโนมัติทุกเดือน แบบ Dollar Cost Averaging ไม่ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง เราก็ซื้อเท่าเดิม ผ่านไป ห้าถึงสิบ ปี เงินก้อนเล็กๆ อาจโตจนคุณแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับ หุ้นปันผล ทุกวันนี้การซื้อหุ้นไม่จำเป็นต้องซื้อทีละร้อยหุ้นแล้ว หลายโบรกเกอร์มีระบบ fraction share ซื้อเศษหุ้นได้ เริ่มต้นหลักสิบถึงหลักร้อยบาท หุ้นที่น่าสนใจคือหุ้นปันผล เช่น กลุ่มสาธารณูปโภค โทรคมนาคม พลังงาน เพราะถึงหุ้นไม่ขึ้นมาก เราก็ยังได้ปันผลสม่ำเสมอ ตราสารหนี้หรือพันธบัตรออมทรัพย์ ความเสี่ยงต่ำ ดอกเบี้ยแน่นอน เริ่มต้นลงทุนไม่กี่พันบาท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเก็บเงิน โดยไม่อยากให้มูลค่าลดลง ออมทองออนไลน์ ทุกวันนี้มีแพลตฟอร์มให้ซื้อทองแบบออนไลน์ได้ เริ่มต้นแค่ สิบ บาท สะสมไปเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งก็แลกเป็นทองจริงได้ ทองยังเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้ดีในระยะยาว สี่. การลงทุนในทักษะหารายได้เสริม งอกเงยเร็วที่สุด สำหรับคนเงินเก็บน้อย ถ้าอยากโตเร็วจริง ๆ สิ่งที่ควรทำควบคู่ไปคือ สร้างรายได้เพิ่ม เพราะต่อให้เราเก็บเก่งแค่ไหน ถ้ารายได้ไม่โต เงินเก็บก็จะโตช้าอยู่ดี ทักษะที่ใช้เงินลงทุนน้อย แต่สร้างรายได้เสริมได้เช่น การทำคลิปสั้นลง TikTok หรือ YouTube Short การลงทุนแค่มือถือที่มีอยู่แล้ว การเขียนบทความหรือโพสต์รีวิวสินค้าออนไลน์ การเรียนทำกราฟิกขั้นพื้นฐาน แล้วขายงานบนแพลตฟอร์มอย่าง Fiverr หรือ Fastwork การฝึกทักษะขายออนไลน์ ลองเปิดร้านเล็กๆใน Shopee Lazada ใช้ทุนเริ่มต้นหลักร้อยก็ทำได้ สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนในทักษะที่ไม่หายไปไหน ต่อให้คุณล้ม คุณก็ยังเอาทักษะไปสร้างโอกาสใหม่ได้เสมอ พอเราเห็นภาพรวมแล้ว เพื่อนๆจะเริ่มรู้สึกเลยว่า การลงทุนไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินก้อนใหญ่ แต่สิ่งที่ต้องมีก่อนคือวิธีคิดและความกล้าเริ่มต้น อยากให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติคุณเก็บได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท แทนที่จะปล่อยให้นอนอยู่ในบัญชีเฉยๆ ถ้าคุณแบ่งมาลงทุนสัก ห้าร้อย บาทต่อเดือน ผ่านกองทุนรวมง่ายๆ ห้า ปีผ่านไป คุณอาจมีเงินก้อนหลักหมื่นขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเสี่ยงเกินไป ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากย้ำว่า เงินเก็บน้อยก็มีสิทธิ์โตได้ ถ้าเราเริ่มต้นอย่างถูกวิธีและต่อเนื่อง
หลังจากที่เราคุยกันไปแล้วว่าเงินเก็บน้อยก็เริ่มลงทุนได้ และมีหลายช่องทางให้เลือก ทั้งการลงทุนในความรู้ สุขภาพ การเงิน และทักษะเสริม ตอนนี้เรามาเจาะลึกกันเลยครับว่า จะจัดการกับเงินเดือนที่มีอยู่อย่างไร ให้ทั้งใช้จ่ายได้ มีเงินเก็บ และยังเหลือไปลงทุนได้ด้วย หลายคนบ่นว่า เงินเดือนฉันก็ไม่ได้เยอะจะให้เก็บได้ยังไง แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ ไม่ว่าเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ถ้าไม่มีระบบจัดการ สุดท้ายมันก็ไม่เหลือเก็บอยู่ดีครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเงินเดือน ห้าหมื่น ใช้ชีวิตหรูหราหน่อย กินร้านอาหารดีๆช้อปปิ้งแบรนด์เนมบ้าง สุดท้ายสิ้นเดือนก็แทบไม่เหลือเก็บ ในขณะที่อีกคนเงินเดือน หมื่นห้าพัน แต่เขาจัดระบบเงินชัดเจน เก็บทุกเดือน ลงทุนทุกเดือน ผ่านไป ห้า ปี กลับมีเงินเก็บมากกว่าคนแรกหลายเท่า มันชัดเจนเลยครับว่าเงินเก็บไม่ได้ขึ้นกับรายได้ แต่ขึ้นกับระบบการจัดการเงินของเรา หลักการง่ายๆ คือ เงินเดือนหนึ่งก้อนแยกออกเป็น สี่ ซอง เวลาพูดถึงการจัดการเงิน หลายคนจะนึกถึงสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆคิดง่ายๆ แบบแยกซอง เพราะมันจับต้องได้จริง และไม่ทำให้เราสับสน ลองสมมุติว่าคุณได้เงินเดือนมา หมื่นห้าพัน บาท ผมอยากให้คุณแบ่งเป็น สี่ ซองหลักๆ แบบนี้ครับ ซองจำเป็นหรือ Fixed Cost ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทุกเดือน เช่น ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าข้าวขั้นต่ำ ปกติจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เช่นเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็กันไว้ราวๆ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ซองเพื่อความสุขหรือไลฟ์สไตล์ อันนี้สำคัญมากครับ หลายคนพอคิดจะเก็บเงิน ก็มักจะบอกว่า ตัดหมดเลย ไม่เที่ยวไม่กินหรู แต่พอทำไปจริงๆ ก็เหมือนกำลังทรมานตัวเอง สุดท้ายก็เลิกกลางทาง เราต้องการเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้กับสิ่งที่เราชอบบ้างครับ จะได้ไม่เครียดจนเกินไป สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอ เช่น หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ซองเงินเก็บ ส่วนนี้คือเงินที่จะกันไว้ก่อนใช้ทุกครั้ง ต้องโอนเข้าบัญชีเงินเก็บทันทีหลังเงินเดือนออก อย่าเก็บจากเงินที่เหลือ เพราะมันจะไม่เหลือจริงๆครับ อาจเริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน เช่น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าใครไหวก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย ซองเงินลงทุนหรือ investment อันนี้คือหัวใจสำคัญ เพราะการเก็บเงินอย่างเดียวไม่ทำให้เรารวยขึ้น แต่การลงทุนต่างหากที่จะงอกเงย เริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์เช่น หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอาไปลงทุนในสิ่งที่เราพูดถึงในตอนก่อนหน้า เช่น กองทุนรวม หุ้นปันผล หรือทองออนไลน์ สิ่งที่ทำให้หลายคนพลาดคือ รอให้ใช้จ่ายเสร็จแล้ว ค่อยดูว่าเหลือเท่าไหร่ถึงเก็บ แต่เชื่อผมครับ มันจะไม่เหลือเลย ให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เป็น เก็บก่อนใช้ หมายความว่าพอเงินเดือนเข้า โอนเข้าบัญชีเก็บและบัญชีลงทุนทันที หลังเงินเดือนออกเหมือนเราจ่ายหนี้ตัวเองก่อน ส่วนที่เหลือค่อยเอามาจัดการใช้ชีวิต การทำให้เป็นระบบอัตโนมัติ ตั้งระบบหักอัตโนมัติหรือ Auto Transfer จากบัญชีเงินเดือนเข้าไปยังบัญชีเก็บ และบัญชีลงทุน ทันทีหลังเงินเดือนออก ตั้ง ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging ลงกองทุนหรือหุ้นปันผลอัตโนมัติทุกเดือน แบบนี้ไม่ต้องใช้แรงใจอะไรมาก แค่ตั้งครั้งเดียว ระบบจะทำแทนเราตลอด ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่อง สิบ ปี เงินที่ลงทุนเพียงเดือนละ สองพัน บาท อาจโตเป็นหลักหลายแสนหรือแตะหลักล้านได้ ขึ้นกับสินทรัพย์ที่เลือกและอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเงินเล็กน้อยไม่สำคัญ ถ้ามีระบบชัดเจน มันจะกลายเป็นเงินก้อนที่เปลี่ยนชีวิตได้เลยครับ ในตอนก่อนหน้าเราพูดกันแล้วว่า ถ้ามีระบบจัดการเงินที่ดี ต่อให้เงินเดือนน้อย เราก็ยังเก็บและลงทุนได้ แต่ถ้าให้ไปถึงเป้าหมายเร็วกว่าเดิม สิ่งที่เราต้องทำควบคู่ไปคือ การเพิ่มรายได้ครับ เพราะถ้าเราได้เงินเพิ่มเดือนละ สองพัน บาทจากรายได้เสริมเล็กๆ แล้วเอาไปเก็บหรือลงทุนต่อ นั่นเท่ากับเราสามารถเร่งความเร็วของเครื่องจักรการเงิน ให้เดินเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ หลายคนอาจคิดว่า ฉันมีเงินน้อยจะเอาไปลงทุนอะไรได้ คำตอบคือ ลงทุนกับทักษะของตัวเองครับ เพราะทักษะคือทรัพย์สินที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้ คุณซื้อหุ้นได้ หุ้นอาจตก คุณซื้อทองได้ ราคาทองอาจลง แต่ถ้าคุณลงทุนเรียนรู้ทักษะเพิ่ม เช่น การตัดต่อวิดีโอ การเขียนคอนเทนต์ หรือการขายของออนไลน์ ทักษะเหล่านี้จะอยู่กับคุณตลอดชีวิต และสร้างรายได้เสริมได้ไม่รู้จบ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์ หรือเงินเก็บน้อยครับ ทักษะที่ลงทุนน้อยแต่ทำเงินได้จริง การทำคอนเทนต์สั้น TikTok YouTube Shorts Reels ใช้มือถือเครื่องเดียวก็เริ่มได้ เรียนรู้การถ่ายคลิป ตัดต่อเบื้องต้น ใช้แอปฟรี ๆ อย่าง CapCut หรือ วี เอ็น ถ้าคอนเทนต์น่าสนใจ คนดูเยอะ ก็มีโอกาสสร้างรายได้จากโฆษณาหรือการรีวิวสินค้า การเขียนคอนเทนต์หรือรีวิวออนไลน์ ถ้าคุณชอบเล่าเรื่องชอบเขียน ใช้เงินลงทุนแค่ค่าอินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์หรือมือถือ เปิดเพจเล็กๆ รีวิวของกิน คาเฟ่หรือหนังสือ พอมีผู้ติดตามมากขึ้น ก็เริ่มรับงานรีวิวหรือ Affiliate Marketing ได้ การออกแบบหรือกราฟิกออนไลน์ ทุกวันนี้มีคอร์สสอนกราฟิกออนไลน์ราคาไม่กี่ร้อยบาท ถ้าฝึกจริงจังสามารถรับงานทำโลโก้ ทำโปสเตอร์ ขายบน Fastwork Fiverr ได้เลย ทักษะการขายของออนไลน์ ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นหลักร้อย เช่น สั่งสินค้าชิ้นเล็กๆ มาขายบน Shopee Lazada หรือ TikTok Shop หรือถ้าไม่อยากสต็อกสินค้า ก็เริ่มจาก Dropship ขายของที่ซัพพลายเออร์ส่งตรงให้ลูกค้า ทักษะการสื่อสารและการสอนออนไลน์ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น ภาษาอังกฤษ ทำอาหาร เล่นดนตรี ก็สามารถเปิดคอร์สเล็กๆ ออนไลน์สอนผ่าน Zoom หรือ Udemy ได้ ต้นทุนแทบไม่มีเลยนอกจากกล้าลงมือปฏิบัติ ผมอยากให้เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้ครับ เงินที่เราใช้เรียนรู้ ห้าร้อย บาท อาจกลายเป็นรายได้หลักพัน เงินที่เราใช้ฝึกทักษะ หนึ่งพัน บาท อาจกลายเป็นรายได้หลักหมื่น การลงทุนในทักษะคือการใช้เงินเล็กๆ เพื่อสร้างเครื่องจักรผลิตเงินในอนาคต ซึ่งมันคุ้มค่ามากกว่าการรอเก็บเงินก้อนใหญ่มากๆ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ คงเริ่มรู้แล้วว่า จริง ๆ เงินเก็บน้อยก็ลงทุนได้ และเริ่มเห็นภาพว่าจะทำยังไงให้เงินเล็กๆ ค่อยๆ โตขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงิน แต่เพราะเขาไม่มี mindset ที่ถูกต้องต่างหากครับ หนึ่ง. อย่ารอให้พร้อม ค่อยเริ่ม นี่คือกับดักที่ผมเห็นบ่อยที่สุดครับ หลายคนจะพูดว่า ขอเก็บเงินให้ได้หมื่นก่อน ค่อยเริ่ม รอให้ค่าใช้จ่ายน้อยลงก่อน ค่อยลงทุน รอให้มั่นใจก่อน ค่อยลอง แต่เชื่อผมครับ ถ้าคุณรอจนกว่าจะพร้อมจริง ๆ คุณจะไม่ได้เริ่มเลย เพราะชีวิตจะไม่มีวันที่สมบูรณ์แบบพอให้คุณเริ่มหรอกครับ การลงทุนเหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าคุณรอให้ฝนตก แดดออก ดินดี น้ำพอดี ทุกอย่างลงตัว คุณจะไม่ได้ปลูกสักที แต่ถ้าคุณเริ่มปลูกตอนนี้ ถึงมันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เวลาจะทำให้ต้นไม้นั้นโตเอง สอง. คิดแบบนักวิ่งมาราธอน ไม่ใช่นักวิ่งร้อยเมตร เงินเก็บน้อยมักรีบอยากรวยเร็ว จนบางทีไปพลาดลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงเกินไป เช่น แชร์ลูกโซ่ หุ้นเก็งกำไร หรือคริปโตแบบไม่เข้าใจ ผลลัพธ์คือเงินหายหมดตั้งแต่ยังไม่ทันโต ถ้าเรามีเงินเก็บน้อย ให้คิดแบบนักวิ่งมาราธอนครับ คือค่อยๆวิ่งไปทีละก้าว สม่ำเสมอ อดทน เพราะการเงินไม่ใช่เกมสั้นๆ แต่คือเกมระยะยาว สาม. มองเงินเล็กๆ ให้มีคุณค่า มีหลายคนบอกว่า เก็บเดือนละพันมันจะไปมีค่าอะไร แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเปลี่ยนมุมมองใหม่ เงิน หนึ่งพัน บาท ถ้าซื้อกาแฟหรูๆ อาจหมดในไม่กี่วัน แต่ถ้าเอามาลงทุนในกองทุนรวมทุกเดือน สิบ ปีข้างหน้าอาจกลายเป็นหลายแสน ความต่างไม่ใช่ที่จำนวนเงิน แต่คือวิธีคิดครับ สี่. ยอมรับความผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากมัน เวลาคนเงินน้อยลงทุนมักจะกลัวผิดพลาดมากๆ เพราะคิดว่าถ้าเสียก็คือจบ แต่ความจริงคือ การเสียเล็กๆ ตอนนี้ ดีกว่าเสียก้อนใหญ่ตอนอนาคต ผมเองเคยซื้อหุ้นตัวหนึ่งตอนเริ่มใหม่ๆ ขาดทุนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เจ็บใจมาก แต่สิ่งที่ได้คือบทเรียนว่า อย่าซื้อเพราะตามเพื่อน และต้องศึกษาธุรกิจให้เข้าใจก่อน พอวันนี้ผมมีเงินมากขึ้น ผมก็ไม่พลาดแบบเดิมแล้วครับ ห้า เชื่อในพลังของเวลาและความต่อเนื่อง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก เพราะมันทำให้เงินเล็กๆ งอกเงยเป็นเงินก้อนใหญ่ได้แบบเหลือเชื่อ เงิน หนึ่งพัน บาท ถ้าเพิ่มเดือนละ หนึ่งพัน บาท ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ห้า ปีจะกลายเป็นเกือบ แปดหมื่น บาท สิบ ปีจะกลายเป็นเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ยี่สิบ ปีจะกลายเป็นมากกว่า ห้าแสน บาท นี่คือพลังของเวลาที่จะทำงานแทนเรา ถ้าเราแค่มีความสม่ำเสมอ ผมเคยเจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออ่อน ทำงานโรงงานเงินเดือน หมื่นสองพัน บาท เก็บได้เดือนละพัน เธอเล่าให้ฟังว่าตอนแรกก็คิดว่าเก็บไปก็ไร้ค่า แต่เพราะฟังพอดแคสต์การเงินรายการหนึ่ง เธอลองเริ่มลงทุน ดี ซี เอ ห้าร้อย บาททุกเดือน สิบ ปีผ่านไป พี่ออนมีเงินเก็บรวมๆเกือบ สองแสน บาท จากการลงทุนเล็กๆ ที่เธอคิดว่าไร้ค่าในตอนแรก สิ่งที่เปลี่ยนเธอไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือ mindset ที่กล้าเริ่มต้นครับ หก ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อีกหนึ่งกับดักของคนเงินน้อยคือ ชอบมองว่าคนนั้นเงินเดือนเยอะกว่า ลงทุนได้เยอะกว่า แต่เชื่อผมเถอะครับ เกมการเงินมันไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่คือการแข่งกับตัวเองในวันเมื่อวาน ถ้าเมื่อวานคุณไม่มีเงินเก็บ แต่วันนี้คุณเก็บได้ ห้าร้อย บาท คุณก็ชนะตัวเองแล้ว ถ้าเมื่อวานคุณไม่รู้จักการลงทุน แต่วันนี้คุณเริ่มเข้าใจพื้นฐาน คุณก็ก้าวหน้าแล้ว เพื่อนๆครับ การจะเริ่มลงทุนจากศูนย์ สิ่งที่ต้องมีมากกว่าเงินคือความคิดแบบนักลงทุน กล้าเริ่ม แม้ยังไม่พร้อม ค่อยๆเดิน สม่ำเสมอ ให้คุณค่ากับเงินเล็กๆ เรียนรู้จากความผิดพลาด เชื่อในเวลาและความต่อเนื่อง ไม่แข่งกับใคร แข่งกับตัวเองพอ เพื่อนๆครับ เราเดินทางมาด้วยกันหลายต่อแล้ว ตั้งแต่การเข้าใจว่าเงินเก็บน้อยไม่ใช่อุปสรรค การเลือกลงทุนที่เริ่มต้นได้จริง การจัดระบบเงินเดือน การลงทุนในทักษะหารายได้เสริม จนถึงการสร้าง mindset ที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมองเห็นภาพรวมว่า เงินเล็กๆที่เรามีอยู่ไม่ได้ด้อยค่าเลย หากเราใช้มันอย่างฉลาด สรุป ห้า บทเรียนหลักจากซีรีส์นี้ เริ่มจากความรู้ก่อนเสมอ เงินน้อยไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าไม่มีความรู้ เงินมากก็หายหมดได้ หนังสือ คอร์สออนไลน์ พอดแคสต์ คือการลงทุนที่ผลตอบแทนไม่มีวันหาย ลงทุนกับสุขภาพควบคู่กันไป เงินเก็บจะไม่มีค่าเลย ถ้าเราต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาตัว การออกกำลังกาย กินดี นอนพอ คือต้นทุนที่ถูกที่สุด แต่ป้องกันการสูญเสียมหาศาล ลงทุนทางการเงินทีละน้อย แต่สม่ำเสมอ กองทุนรวม ดี ซี เอ เริ่มที่ ห้าร้อย บาท หุ้นปันผลเศษหุ้นหลักสิบก็ซื้อได้ ออมทองออนไลน์เริ่มต้นเพียง สิบ บาท ตราสารหนี้ พันธบัตรออมทรัพย์ ปลอดภัยและมั่นคง ใช้เงินเล็กๆ ซื้อทักษะสร้างรายได้เสริม ตัดต่อวิดีโอ เขียนคอนเทนต์ ทำกราฟิก ขายของออนไลน์ ทักษะคือเครื่องจักรผลิตเงินที่ไม่มีใครเอาไปได้จากเรา สร้าง mindset ของนักลงทุนระยะยาว กล้าเริ่มแม้ยังไม่พร้อม มองเงินเล็กให้มีค่า ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบวิ่ง เชื่อในเวลาและความต่อเนื่อง ไม่สำคัญว่าคุณเริ่มด้วยเงินเท่าไหร่ แต่สำคัญว่าคุณเริ่มหรือยัง เงินเก็บน้อยวันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องจนตลอดไป แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลย นั่นต่างหากที่การันตีว่าคุณจะไม่มีวันถึงเส้นชัย เพื่อนๆครับ เงินเก็บน้อยเหมือนการมีเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ อยู่ในมือ คุณอาจมองว่ามันไร้ค่า แต่ถ้าคุณกล้าปลูก กล้ารดน้ำ กล้าดูแล วันหนึ่งมันจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา และผลผลิตที่เลี้ยงเราไปทั้งชีวิต อย่าดูถูกก้าวเล็กๆ ของตัวเองนะครับ เพราะทุกก้าวที่เดินคือการเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินอีกหนึ่งก้าวเสมอ เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณคงได้แรงบันดาลใจและเห็นเส้นทางชัดเจนขึ้นแล้วว่า เงินเก็บน้อยก็ลงทุนได้ และที่สำคัญคือ คุณต้องเริ่มวันนี้เลยครับ